ก็จะไปดู ให้อาหารปลานะครับ จาก น้องต้นหลิวนะครับ
อันนี้
พี่รอเขาไปพี่ ข้ามเข้าไป ข้ามเข้าไป โอ้โหก้าวยาวมากเลย นั่งลงตรงนี้ เดี๋ยวยับอีกยับอีกยับอีก เห็นบอลมาแล้ว ยับอีก ยับไปอีกอย่าเพิ่งให้มัน เอานิ้วดีดน้ำ ดีดแห้ง ไหลปะเกิดเออมันไม่เป็นยังดอก
หุย ขอยัง
ดีเร็ว
ขอยัง
ดีไม่หลายอย่าเพิ่งให้มัน ดีดดีดดีดนิ้วดีดนิ้ว ดีดต่ำๆมันบ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวมันกัด
นี่ก็กลัวนะครับ เพราะมันกัด
<laughs> จริง
โอ้ดีแบบน่ากลัวมาก
อุ้ย
ให้อาหารปลาครับพี่น้อง นี่สิดีดเบิ้งพ่อจะดีดเบิ้ง มันจะมาดีดนิ้วเลยไหม ไม่เป็นไร
มันสิกัดนิ้ว
มันไม่กัดมันหรอวะช้อนตัวมาได้เลยเนี่ย
โอ้ สร้างกา
มาแล้วมาแล้ว อันนี้นู่นนู่น ต้องให้ไลท์เบาๆ นู่นสาดไปน้ำ โอ้หิวมากเลยเนี่ยดูแลนี่ พอก่อนพอก่อน โอ้คือหลายตัว แบบหลายอ่ะ นี่คือบ่อน้องตะหลิวนะครับ ทุกเช้าก็จะมาให้อาหารแบบนี้นะครับ คือภาระของเขาแล้ว น่ารักไหม
อืม
โอ้ดูดิ นี่หัวโอ้ยหัวทอง
ปลาไม่ต้องกินกัน
โยนเดี๋ยวอีกหัวหันไปแล้ว
เอา
สาดตัวน้ำ อย่าสาดเขาผักตบ เร็ว เบาๆ ว่า
เบาๆพอ
โอ้แดดออกแล้ว มาย่ำไป โอ้มาเยอะแล้วครับ มันมาน้ำเบิดบ่นี่
อืม
คนมันกินอยู่พุ่นอ่ะ โอ้ยมันกินอยู่ก็มี
รู้ว่าว่ามันไม่แค่บอเดียว
ไม่รู้ตอนนี้ว่าเลี้ยงเท่าไหร่ครับตอนนี้ โอ้ยมาแตะพุ่นละพุ่น โอ้นี่แบบหลาย
ต้องกินเยอะเปลือง
ดูดิ บ่ได้ดอก บ่ต้องให้หลายให้น้อยๆ พุ่นโยมนะพุ่น นั่นแหละ อีก
พอยัง
พ่อพ่อ โอ้ยเหมือนอะไรมันเรียงรายเขาเลยครับผม มาแล้วครับมาแล้ว นะครับคนให้อาหารปลาครับ นี่คือบ่อของเขานะครับผม
บ่ได้
นี่ย้ำมาย้ำมานี่ เดี๋ยวมานี่ ย้ำมา ย้ำมาอีกย้ำมาอีกเดี๋ยวเพิ่งหายมัน เขย่าเขย่า
เขียว
เขย่าเรียกมัน ไปใกล้ๆเรียกใกล้ๆเขย่าใกล้ๆเขย่าแห้ง
มันสิเฮีย
เออ เออสักพักนึงเขย่าเขย่า เรียกปลาครับ เขย่าใกล้ๆน้ำดิล่ะ อ่าโอเคได้ยินเสียงแล้ววาน กำใหญ่ตัวนี้มันตัวใหญ่แล้วกำใหญ่เลย โอ้ยครับดูดีครับ
หุ้ย
นี่ตัวใหญ่ละ
เปิดไงวะ
มาบี มาไปเลย อ่า ดูไปนู่น อืม
มาเบิดทุก มายกตีเลย
เดี๋ยวหูหายไปเลยอ่ะ หัวหายไปเลย พอพอ พอพี่ อยู่นี่อีกกลุ่มหนึ่ง
ไรพอพอโอ้มาพี่จักเมตร
เขย่า เอานี่เอานี่ดีน้ำนี่เลยนะ ดีแห้งดีแห้ง
กำลังมา มันบ่กัดมือบ่
บ่มาดอก
อุ้ย
เออดีโลดไปยัง
มันคนละรุ่น
มามาละหวานเลย
มาเลย
นิดนึง เอาลง โอ้โหเยอะเลยครับผม อีก พอพอพอ ไปให้หมดนี่ ไอ้ที่หลาย
เรียบร้อยเลยเหรอ
อืม
แค่ไหน
เขย่าก่อนติล่ะ ได้ยินเสียงมันสิมาเองมัน กูจะให้เหงื่อมันเหี่ยติล่ะเขย่ามัน เห็นไหมมาละ ไป ใส่เข้าไป
เบิด
โอ้ตายแล้วหมดเลย ให้เกลี้ยงทีเดียวครับ ติ๊กกุย เสร็จเรียบร้อยภารกิจ ไปล้างมือ